เต็มที่นะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขอเปิดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีมอบตัวเป็นศิษย์นะคะ โดยตัวแทนนักเรียนนะคะ เด็กชายประกรณ์เกียรติแก้วฝอยนะคะ
ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ นั่งคุกเข่าแล้วก็นั่งท่าเทพธิดาด้วยครับ อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา ขอให้เพื่อนๆนักเรียนทุกคนจงสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย เพื่อเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ คือการมอบตัวเป็นศิษย์ และขอให้เพื่อนๆทุกคนประนมมือขึ้นและตั้งใจฟังข้าพเจ้า ดังนี้ พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ การพัฒนาตนเองและยกระดับชีวิตของตนเองให้สูงขึ้นนั้น นับเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่นักของชีวิต ลำพังสติปัญญาของพวกข้าพเจ้า ซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ ย่อมมาจากเหลือที่จะพัฒนาตนเอง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับสูงได้ จึงอาศัยความเมตตากรุณา จากคณะพระอาจารย์และคุณครูอาจารย์ ช่วยแนะนำพร่ำสอนอีกด้วย หนึ่ง และนับว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากทีเดียว ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าใจถึงความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดีของคณะครูอาจารย์ ดีด้วยดีเสมอมา เมื่อท่านมีความประสงค์ที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าอบรมคุณธรรม จริยธรรม ค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยิ่งมีความซาบซึ้งใจในพระคุณของท่านมาก ท่านเปรียบประดุจบิดามารดาคนที่สอง ที่มีความหวังดีต่อพวกข้าพเจ้าเสมอมา ด้วยความสำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมกายและใจมอบให้แด่พระอาจารย์และครูอาจารย์ เพื่อจะเป็นศิษย์ที่ดีของท่านทั้งหลาย อันจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญของข้าพเจ้าสืบไป ต่อไปนี้ขอให้เพื่อนๆ นักเรียนชายนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตร และนักเรียนหญิงนั่งนั่งในท่าเทพธิดา และขอให้เพื่อนๆทั้งหลายตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วว่าตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าแต่พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ
ข้าแต่พระอาจารย์และครูอาจารย์ที่เคารพ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบกายและใจ
ขอมอบกายและใจ
เป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์
เป็นศิษย์ที่ดีของพระอาจารย์
และและครูอาจารย์
และครูอาจารย์
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
เชื่อฟังคำสอน
เชื่อฟังคำสอน
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ด้วยความเคารพทุกประการ
ด้วยความเคารพทุกประการ
ด้วยสัจจะวาจานี้
ด้วยสัจจะวาจานี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เพื่อนๆทุกคนกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกันด้วยความตั้งใจ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกมนังนิติตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทาเย
กราบพร้อมกันนะครับ อัญชลีวันทา อัญชลีวันทา อัญชลีวันทา
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ตัวแทนเข้าที่ครับ อ่านั่งตามสบาย ทีนี้เข้าสู่กระบวนการ ได้มอบตัวเป็นศิษย์แล้วนะคะ ได้รับศีลแล้ว ได้บูชาพระรัตนตรัยแล้วนะคะ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการก็ได้ให้โอวาทเราแล้วว่า โรงเรียนนี้มีวิสัยทัศน์อย่างไรนะ ท่านต้องการให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีนะคะ ฉะนั้นทาง สำนัก ปฏิบัติธรรมวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ไหนใครจะพูดแทน อ่าคุณครูคะ อ่าถ้ามีคนพูดจะต้องมีคน ฟัง ถ้ามีคนฟังจะต้องมีผู้ พูดนะถ้าอย่างนั้นถ้าต่างคนต่างพูดก็จะไม่มีใครฟัง ถ้าต่างคนต่างฟังก็จะไม่มีผู้พูด ดังนั้นโลกของเราก็จะไม่ balance กันนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้หยุดพักนะให้หยุดพักนะคะ อ่าทางสำนักปฏิบัติธรรมนะ แห่งที่สองวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะซึ่งถือว่าเป็นสำนักเดียวที่ยังมีวิทยากรอยู่ครบนอกนั้นก็ไปหมดแล้วนะถ้าไม่ตายก็สึกนะไปหมดแล้วนะ ขาดแคลนมากเลยบุคลากรที่จะมายืนถือไมค์แล้วก็มาพูดธรรมะหรือมาบรรยายธรรมะให้กับ เด็กและเยาวชนหรือสังคมทุกระดับชั้นเนี่ยได้ฟังนะคะดังนั้นทางสำนักวัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้อำนวยการแล้วก็คุณครูนะคะให้มาบรรยายนะคะบรรยายคุณธรรมจริยธรรมหรืออบรมคุณธรรมจริยธรรมที่โรงเรียนบ้านสะดอแห่งนี้นะคะโรงเรียนบ้านสะดอแห่งนี้ดังนั้นขอแนะนำตัววิทยากรให้นักเรียนได้รู้จักนะจะต้องรู้จักชื่อด้วยดังนั้นวิทยากรท่านไหนขึ้นมาพูดจะต้องรู้ว่าท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไร และมาบรรยายในหัวข้อ อะไร นะไม่ใช่ว่าบรรยายไปแล้วอีกคนหนึ่งมัวแต่คุยกันแล้วอีกคนหนึ่งก็ถามเฮ้ยอาจารย์ชื่ออะไรวะอาจารย์ชื่ออะไรวะคนที่ถูกถามห้ามตอบเด็ดขาดดังนั้นผู้ที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้ถือว่าได้รับเกียรติไม่ต้องไปเรียนหนังสือแต่ให้มาศึกษาธรรมะได้ฟังความรู้นะวิทยากรละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองภาคเช้าวิทยากรสองท่านภาคบ่ายวิทยากรสองท่านแล้วก็จะสรุปนะความรู้ทั้งหมดดังนั้นใบความรู้ของเรานี้ก็จะเป็นหลักฐานชั้นดีในการนำส่งคุณครูเพื่อที่จะขอคะแนนถ้าใครไม่มีส่งคุณครู คุณครูคนสวยเราจะจัดการอย่างไรต้องอบรม ใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคไหม โอเคไหมคะ อ่าต้องมีงานส่งคุณครูทุกคนและงานส่งนั้นจะต้องครบทั้งสี่ ความรู้หรือสี่วิทยากรนั่นเองดังนั้นแต่ละวิทยากรเขาก็จะมกเม็ดความรู้ของเขาเอาไว้เขาจะไม่บอกชื่อของเขาเด็ดขาดและจะไม่บอกฐานการเรียนรู้ของเขาเด็ดขาดและจะไม่บอกองค์สรุปเด็ดขาดว่า จะไม่บอกองค์สรุปเด็ดขาดว่าองค์สรุปแต่ละฐานนั้นคืออะไร ให้นักเรียนจดจำบันทึกดูฟังและถามสงสัยอะไรแล้วก็สรุปลงไป ดังนั้นแต่ละวิทยากรที่มาบรรยายจะต้องได้องค์ความรู้วิทยากรท่านละหนึ่งหน้ากระดาษครึ่งต่อหนึ่งวิทยากรนะอ่าอันนั้นคือน้อยที่สุดแล้วนะถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ได้คะแนนเต็มสิบคะแนนทั้งหมดจะมีสี่สิบคะแนนนะคะเป็นการประเมินของเราถ้าอย่างนั้นนักเรียนก็จะไม่มีงานส่งนะคะดังนั้นขอแนะนำตัววิทยากรท่านแรกเลยถ้าวิทยากรเป็นพระออกมาปุ๊บเราจะต้องประนมมือและกราบนมัสการถ้าผู้ชายกราบนมัสการพระอาจารย์ครับกราบนมัสการผู้หญิงกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะนะครับเจ้าค่ะนะแต่ถ้าเป็นโยมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีเจ้าค่ะอาจารย์นะคะโอเคจะพูดแค่ครั้งเดียวนะจะพูดแค่ครั้งเดียวรู้สึกพูดแล้วเหนื่อยจังเลยค่ะอ่าพูดไม่นี้พูดยังไม่จบชั่วโมงนี้หอบตายก่อนนะคุณครูช่วยด้วยนะ <coughs> อ่าท่านแรกเลยชื่อว่าท่านพระอาจารย์พระมหาสุพจน์สุวรรณจิตโตนะกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันสามสองหนึ่งอ่าท่านจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะแล้วก็นักธรรมด้วยท่านเป็นพระมหาด้วยนะคะเป็นบุคลากรสำคัญของสำนักปฏิบัติธรรมของเรานะคะท่านที่สองท่านพระอาจารย์พิธิวัฒน์ปุญญกุศโลหรือหลวงพี่โอโมนั่นเองนะคะท่านจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยกราบนมัสการท่านพร้อมกันสามสองหนึ่งอ่ากราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะท่านที่สามนะคะชื่อว่าอาอาจารย์สำเริงอินทยุงหรือลุงต้นนั่นเองสวัสดีพร้อมกันค่ะเสียงไม่ดังเลยสามสองหนึ่งเร็วกระชับเออซาไปไหนนะสวัสดีครับสวัสดีค่ะถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บนะท่านมีตำแหน่งเป็นเลขาของสำนักงานด้วยจบนักธรรมชั้นเอกด้วยจบทางโลกในระดับปริญญาโทสาขาพระพุทธศาสนาปริญญาโทจะมีอยู่สามระดับเลยหนึ่งระดับปริญญาตรี ระดับสูงขึ้นกว่าปริญญาตรีคือระดับปริญญาโท ระดับสูงขึ้นกว่าปริญญาโทคือระดับปริญญาเอกนั่นเอง และท่านก็จบทางธรรมด้วย นักธรรมชั้นตรีชั้นโท และก็ชั้นเอกเก่งมากเลยนะคะอ่าแล้วก็ท่านต่อไปนะคือพี่พรามชื่อว่า อ่าดรยโสธาราศิริภาประภากร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์ สวัสดีค่ะ รวดเร็วกระชับทันใจ สาม สอง หนึ่ง เออ แบบนั้นอย่าไปช้าทีนะ เหมือน เหมือนมันอืดๆ มันยืดยืด มันยันยานยังไงไม่รู้นะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาลำดับต่อไปเราจะกว่าจะรับความรู้หรือคุณธรรมอื่นๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเรายังไม่มี ไม่มีอะไรคะ ยังไม่มีมารยาทเลย ที่มองเห็นเลยคือหนึ่งมารยาทยังไม่มีเลย มารยาทเป็นอย่างไร ความสำคัญของมารยาทมีความสำคัญยังไง และมันมีประโยชน์อย่างไรกับเรา อันดับต้นเราจะต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทชาวพุทธก่อนว่า มารยาทชาวพุทธนั้น สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญหรือรับรู้นั้น มีอะไรบ้าง โดยท่านอาจารย์สำเริงอินทยงหรือลงต้นจะเป็นผู้บรรยายในภาคเช้านี้ค่ะ
นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกด้วยเสียงกล้าว เรียนคุณครูนะที่เคารพทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ถือโอกาส สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคน สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ ใคร ใครครับ เห็น โปรเจคเตอร์ข้างหลังไหมลูก เห็นไหม เห็นถึงข้างข้างล่างไหม เห็นไหม เอา เอาดีๆ เดี๋ยวจะขยับโต๊ะมาทางนี้หน่อย ช่วยหน่อยแล้ว